สวัสดีครับ ผม This_is_a_toy นะครับ วันนี้ผมจะมา unbox เจ้า savior valkyrie ครับผม ครับผมก็ไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกไหมนะ แต่ผมใช้ Google Translate แปลมานะครับ มันอ่านว่า savior valkyrie นะครับผม อันนี้ก็เป็นกล่องของเขานะ กล่องเขาเนี่ยจะใหญ่กว่าเจ้าตัว เวนิฟัฟเนียแล้วก็ตัว Dynamite Belial อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้ากล่องนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่ามีตัวเบให้เรา 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีตัว Launcher LR ให้ 1 ตัวด้วยนะครับผม แล้วก็มีของแถมเป็นอันนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไปใช้กับอะไร เดี๋ยวผม ลองหาข้อมูลดูนะครับ ข้างบนก็จะมีวอรุโตะนะครับ ผมไปดูภาคแรกๆมาแล้วนะครับ นิดนึงดูไปประมาณ 7-8 ตอนนะครับ มันชื่อว่าโวรุโตะเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว savior valkyrie เขานะครับ ข้างๆล่ะ ก็จะบอกส่วนประกอบนะครับ ที่มีในกล่องคือจะมีตัวเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ layer อันนี้ก็จะเป็น driver แล้วก็ตัว launcher นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เป็นรูปของตัว Dynamite Belial เนาะ ข้างหลังล่ะ นี่ข้างหลังเขานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แพ็กเกจข้างนอกเนาะ เดี๋ยวเราไปกรีดดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่ ชืบ ชืบ อ่ะกรีดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สองอันขาดแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะออกมาแล้วนะ ทืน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  ตรงนี้ก็จะเขียนด้วยนะว่า savior valkyrie นะครับ SH -7 นะครับ ขีด7หรือ-7ผมไม่รู้เนี่ย เอาผมลืมบอก product ของเลข product ของเจ้า savior valkyrie นะครับ ก็จะเป็น B-187 นั่นเองนะครับ ดึงออกมาแล้วนะ ชึบ นี่เป็นไงล่ะ อันนี้เป็นคู่มือกับ ใบปลิวแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับนี่ แล้วก็อันนี้เป็น ตัว layer launcher ตัวนี้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น driver นะครับ นี่ มีมาให้ 4 ชิ้น หลักๆนะครับ ที่มีอยู่ในกล่องเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ คู่มือก่อนดีกว่านะครับ เงียบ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  คู่มือเขานะครับนี่ คู่มือเขาก็จะสอน เหมือนกันนะครับกับตัวอื่น แต่ว่า ก็จะบอกจุดโอ้โหสติกเกอร์อย่างยุบยับไปหมดเลยนี่เห็นไหมนี่ มันเยอะขนาดนั้นเลย โอ้เยอะจริงๆนะเนี่ยเขาสติกเกอร์15 21เลยอ่ะ โอ้โห21จุดเลยเนาะเยอะมากเป็น เยอะจริง โอเคคู่มือ แล้วก็อันนี้เป็นใบปลิวเขานะครับ นี่ ใบปลิวเขาข้างหลังมีอะไรไหม นี่อันนี้ผมสั่งไปแล้วนะครับก็คือตัวสปีแกนนั่นเองนะครับผมสั่งไปแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ยเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเฟรมปะไว้ใส่กับตัว disc นะครับข้างนึงอะ ข้างนึงก็ไม่มีอะไรนะครับนี่ หมดแล้ว ป่ะ เดี๋ยวเราไปดู ตัวเบกันดีกว่านะครับ หลบๆไว้ก่อน นี่ตัวเบนะครับผมจะเอาออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วเอาไม่ออกด้วยยังไงเนี่ย มีใครเป็นโรคจิตเหมือนผมไหมที่แบบ จะต้องเก็บกล่องไว้อะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเป็นไหมนะคนอื่นก็นี่ คนอื่นเขาเอาออกมาแล้วแล้วทิ้งเลยเปล่าผมอยากรู้อะถ้าใครเก็บของเก็บกล่องไว้เหมือนผมก็ บอกผมด้วยนะผมจะได้รู้สึกว่าผมมีเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเอาออกมา เงียบเงียบเงียบ ชิ้นแรกออกมาแล้วครับนี่โอ้โห ยังสวย เฮ้ยผมชอบอ่ะ ดูดิ อันนี้มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ประมาณ มีน้ำหนักประมาณนึงเลย นะครับผม เดี๋ยวดูตัว driver อันนี้เป็น driver ของเขานะครับ driver ก็มีน้ำหนักนิดนึงแต่ก็ ไม่เยอะนะครับน้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่ ชิ้นต่อไป อันนี้เป็นของแถมใช่ไหมตัวนี้ อันนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมไปหาดูกันว่ามันใช้กับอะไรนะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะครับมันอาจจะมีเสียงรบกวนเนาะตอนนี้ตอนกลางวันนะครับที่ผมถ่ายอาจจะมีการ ทำกิจกรรมของคนรอบข้างนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับขออภัยด้วย อันนี้เป็นตัว launcher นะครับ เป็นสีฟ้า เขาเรียกฟ้าอะไรอ่ะ เป็น ฟ้าใส โอ้ยสวยอยู่นะครับ นี่ launcher LR นะ ใส่ R มาให้นะครับ ประกอบกันก่อนเลยดีกว่า ชุบ นี่ โหสุดๆ ชอบอะชอบ ก็สายก็ยาวประมาณนึงนะ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์โต๊ะแป๊บนึงนะ โอเคครับ ของที่มีในกล่องก็ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีตัว layer นะครับ ตัวดิสตัว driver นะครับ แล้วก็จะมีตัวอันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เดี๋ยวผมดูเครื่องมืออีกทีนะ แล้วก็มีตัว launcher เนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอไปติดสติกเกอร์แป๊บหนึ่ง ไม่แป๊บอะขอสักครู่เลยเพราะมันเยอะมากครับ โอเค เดี๋ยวมา ครับ ก็ไปทำการติดสติกเกอร์มาเสร็จแล้วนะครับ บอกได้คำเดียวว่าเยอะมากนะครับ เยอะจนแบบติดจนเหนื่อยอันนี้แค่คอนี่ก็คือทั้งหน้าแล้วนะครับเนี่ย นี่แหละหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยสติกเกอร์หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตรง armor ด้วย armor ก็อีก7จุดนะครับ สีน้ำเงินน้ำเงินนี่เห็นไหม นะครับ ตัว blade ก็สีขาวๆนี่นะครับ นี่เห็นไหมโฟกัสไหมเอ่ยเนี่ยขาวๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยแดงๆ แม้กระทั่งที่ driver ก็มี นี่เหลืองๆติดเยอะมากอ่ะ คือแบบ ติดจนเหนื่อย นะครับ แล้วก็ผมไปดูมาแล้ว ไอ้นี่นะครับ มันใช้กับตัวเบเรียลนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อีกทีนะ เดี๋ยวเรามาประกอบเจ้าตัว Valkyrie ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะประกอบเป็นโหมดปกตินะครับ low mode ธรรมดานะครับ นี่สายไป ถ้าใครจำไม่ได้ก็ดูในคู่มือได้นะครับ ผมเคย ทำ บอกวิธีแล้วเนอะว่า ถ้าเกิดการที่เราจะ นำคอขึ้นก่อนเนี่ยคือ low mode เนอะถ้าเกิดว่านำ armor ขึ้นก่อนจะเป็น high mode ถ้าจำกันได้นะครับ เพราะว่าผมเคยรีวิวไปแล้ว2ตัวนะครับ ใครยังไม่เคยดู2ตัวนั้นผมจะแปะไว้ให้ตรงนี้นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบโหมดปกติเนาะที่เขา อย่าลืมล็อกข้างหลังนะเขาให้มาในกล่องนะครับ เป็นโหมดแบบนี้เนาะนี่เป็นไงร่างสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์ สวยไหมน้ำเงินแดงทองนะครับ คือแบบ โดนมากอะ อ๋อแต่ว่าผมมีเรื่องนึงก็คือเรื่องงานเขาอะครับ ผมไม่รู้ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเอ่ย มันจะมีเนี่ยเป็น ขุยๆเขาเรียกอะไรเดียมันยางมันไม่ขาดนะครับ เนี่ยมีทุกอันเลย นะครับเอามีอันเดียว นิดหน่อยนะครับ ก็ปล่อยผ่านไปแล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นยาง นะครับ ผมตรงนี้เป็นยางนะนี่สีแดงๆที่เป็น แลบๆออกมาเนี่ย มันเป็นยางนะครับ อันนี้ก็เป็นยางนะ แต่ตรงเนี้ยเป็นพลาสติกนะครับ สีแดงๆก็จะเป็นยางหมดเลยนะครับผม แม้กระทั่งตัวข้างในนี้ก็เป็นยางนะผมว่า เป็นยางใช่ นะครับ โอเค แล้วก็ driver เขานะครับ แปะเลยแต่ผม บอกก่อนเลยว่าส่วนตัวผมไม่ชอบ driver เขาเอามากๆนะครับ ผมชอบที่เขาเป็น เขาเรียกเดีย เป็น disc แล้วก็เป็นตัว driver แยกมากกว่า อันนี้ผม ไม่ถูกใจอันนี้เลยอ่ะ อ่ะ ประกอบเข้าไป เสร็จแล้วนี่ savior valkyrie นะครับ นี่เห็นไหมสวยเปล่า อันนี้เป็น low mode เนอะเดี๋ยวผมจะทำเป็น high mode นะครับทำเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวไปลอง test ทีเดียวเหมือนกันนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ อันนี้ถอดง่ายนะครับ ตัวคอถอดง่ายกว่าตัว ฟาฟเนียเยอะเลย อ่ะ สลับขึ้นมานะครับ นี่ ชุบ อ่ะ เข้าไป แล้วก็ ใส่ด้านหลังเนาะ ล็อกซะ หนึ่ง แก๊ก โอเค อันนี้เป็น high mode นะครับ อ่ะ ใส่เข้าไป อือหือ ข้างหน้าโอเคนะ แต่ข้างๆดูไม่ได้อ่ะ จริงๆ รับไม่ได้ ยังไงหนอ มันเหมือนกับ แฮมเบอร์เกอร์อ่ะ ที่มันมีขนมปังแต่มันไม่มีเนื้อ งงไหม เออว่ะ ทำไมเขาออกแบบแบบนี้เนาะ หรือมันจะมีอะไรมาในอนาคตไหมอ่ะ ผมไม่รู้ อ่ะ อันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับ ไปเป็นอันเดิมแล้วเดี๋ยวเราไป ลองใช้ part เสริมของเบเรียลกันดีกว่านะไป เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวขี้โกงกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวขี้โกงหมายถึงว่าเป็น ตัวที่แบบ มีอาวุธเสริมเยอะมากนะครับ ก็คือ Dynamite Belial นั่นเองนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยกดตรงเนี้ยไปดูได้นะครับผม อ่ะ อันนี้เป็นจริงๆมันจะต้องมีอีกอันนึงแต่ผมยังไม่มีนะครับ ก็ไอ้เจ้าเนี่ยมันจะ เป็น part เสริมของไอ้ตัวนี้อีกทีนะ คือผมงงว่า ทำไมเจ้าตัวเนี้ยมันถึงมี part เยอะจังนะครับ buff เยอะมาก โอเค อันนี้นะครับ ให้สังเกตว่ามันจะมี ร่องอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้เห็นกันไหมเอ่ยตรงเนี้ย ตรงช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงเขี้ยวตรงนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับผม นี่กดไปนะครับ แล้วก็หมุน ชืบอ่ะ หมุนหมุนไม่ไป หมุนหมุน แป๊บนึงหมุนไม่ไปอ่ะ เอาเด้งออกอีก มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับ ผมลองใส่แล้วรอบนึงก็กว่าจะใส่ได้ก็นานอยู่เหมือนกัน ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะ ใส่ง่ายกว่านี้ด้วยซ้ำนั่นเนี่ย หรือผมใส่ผิดข้างหรืออะไรยังไง เอหนอ ได้แล้วนี่ เป็นไง ตัวยิ่งใหญ่มาก คือมันเป็นตัวที่แบบ part เยอะมากนะ ใช่ไหม มันมีอะไรนะ diamond ที่เป็นอย่างนั้นปะเขาเรียก diamond demon อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้อ่ะอีกอันนึงอ่ะ อันนั้นก็คือจะแถมกับอะไรนะ กับตัวอะไรมาสักตัวหนึ่งอ่ะ หรือต้องซื้อแยก ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ นี่เสร็จแล้ว Dynamite Belial ร่างใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ โอเค ปะมาเดี๋ยวเรามาลอง run test กันดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ savior valkyrie นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็น low mode นะครับ เดี๋ยวลอง run ดูก่อนเนาะ ก็จะใช้เป็นที่ชูอันของเขาเลยนะ โอเคนะ นี่อ๋อวิ่งไปสักพักเราก็จะมา หยุดอยู่ตรงกลางด้วยนะ อันนี้มันเป็นสาย Attack ใช่ไหมอ่ะ ประมาณนี้นี่ เดี๋ยว ลองตีกับไดนาไมต์ดูนะครับ โอ้ยผมพลาด โอ้ชนะด้วย เดี๋ยวขออีกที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 เมื่อกี้ผมพลาดนะครับ บอกได้คำเดียวว่าเบเรียวหนักมากครับ ดูดิ โห ถ้าเทียบน้ำหนักของตัวเบเรียวกับตัว Valkyrie นะครับ ตัวเบเรียวหนักกว่าเยอะมากนะ เอาจริงๆ โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นตัว high mode นะ แป๊บนึง นี่ครับ ผมไปเปลี่ยนเป็น high mode มาแล้วนะ มาเดี๋ยวลองกัน เรียบร้อยครับ เบเรียวชนะ ขออีกทีได้ไหม อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ขึ้นมาก่อน ทีนะ เรียบร้อยนะครับ ชัดเจนมาก น้ำหนักสู้เบเรียวไม่ได้เลยนะครับผม โอเค อันนี้เป็น high mode นะโฟกัสหน่อย high mode นะครับ มาเดี๋ยวไปสรุปผลกันดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้สึกกับเจ้าตัว savior valkyrie ตัวนี้นะครับ ก็ตัว launcher นี่คือเอาไป 10 เต็ม 10 เลยนะครับ สวยทุกอนูนะครับ แล้วก็สายเนี่ยก็ดึงพอจะตึงมือนะแต่ผมรู้สึกว่ามันจะสั้นกว่าตัวสีดำนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่ามันสั้นกว่า เพราะว่าสีดำผมว่ามันน่าจะดึงได้ยาวกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกเหมือนกันไหมนะ หรือว่าใครเอาไปเทียบแล้วเนี่ย ก็แนะนำผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวเบนะครับ ข้างหน้าผมให้100/100เลย ข้างหน้าเนี่ยครับ แต่ข้างล่างผม ให้ติดลบเลยอะ่ะ คือมันไม่สวยอะ่ะ คือผมไม่ชอบเบแบบเนี้ย อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แล้วก็ตอนเล่นจริงเนี่ย คือก็จะเห็นแล้วนะครับ ว่าสู้เบเรียลไม่ได้เลย ในเรื่องของน้ำหนักหรือว่าในเรื่องของ อะไรหลายๆอย่างนะครับ <laughs> คือตัวเบเรียลนี่ part เสริมเยอะมากนะครับ แต่ตัวพระเอกของเราเนี่ย แทบจะไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเสริมไหมยิ่งเป็น high mode นี่ยิ่งแล้วเลยนะครับ เหมือนกับเบอร์เกอร์ที่ไม่มีเนื้อ เหมือนมีแต่ขนมปังข้างบนข้างล่างแล้วก็ตรงกลางว่างเปล่าอย่างเงี้ย แต่ ข้างหน้าเนี่ยผม ให้เต็ม คือสวยจริงนะครับแล้วก็เจ้า Valkyrie ตัวนี้นะครับ เป็นร่างที่ 8 แล้วนะ เดี๋ยวผมจะ หยิบให้ดูนะครับว่า Valkyrie ที่ผม มีอะไรบ้าง ไม่รู้อยากดูกันไหม ขออวดหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น Valkyrie ร่างแรกนะครับValkyrie Wing Excel นะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวที่ 2 ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้เป็น Victory Valkyrie นั่นเองนะครับนี่ ใช่ไหม นะครับตัวที่ 3 ล่ะ ตัวที่ 3 เป็น นี่ตัวนี้เป็น God Valkyrie นะครับ สติ๊กเกอร์หลุดล่วงไปหมดแล้วเนี่ย ตัวที่ 4 นี่ ตัวนี้ผมเป็น Winning Valkyrie นะครับนี่ ตัวนี้ Winning Valkyrie นะ ตัวต่อไปเป็น Shozat Valkyrie ใช่ไหมตัวนี้ นะครับสวย ผมชอบตัวนี้นะ ตีแรงมากเลย ครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็น Slash Valkyrie นะครับ ตัวนี้ผมได้มากับสนามเนาะ แต่เขาบอกว่าที่เป็นสนามเนี่ยมันจะเป็นสีพิเศษนะครับ สีแบบ ใสๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวจริงๆที่เป็นตัวงานกล่องเดี่ยวของเขาเนี่ย จะเป็นสีเข้มกว่านี้เนาะ แล้วตัวสุดท้ายนะครับ Brave Valkyrie ถ้าใครยังไม่ดู Brave เนี่ยกดตรงนี้ไปดูได้นะครับ ผมรีวิว Brave ไว้นะ ตัวนี้สวยมาก ผมชอบตัวนี้มากๆนะครับ ทุกอย่างลงตัวหมดเลย นะครับแล้วนี่ พี่ใหม่น้องใหม่ของเรานะครับ ตัว savior valkyrie นี่Valkyrie ทั้งหมดของผมนะ โอเค ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบหลงไหลในตัว Beyblade นะครับแล้วก็หลงรักใน Valkyrie เหมือนผมนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับส่วนท่านใดที่หลงเข้ามาดูช่อง This_is_a_toy และยังไม่ได้กด Subscribe นะรบกวนลงไปกด Subscribe ช่อง This_is_a_toy ไว้ให้ด้วยนะครับผมมีของเล่นมารีวิวให้ท่านดูแทบทุกวันอยู่แล้วนะ ก็ รบกวนติดตามกันหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจมีพลังนะครับผม โอเค วันนี้ไปแล้วครับขอลาไปด้วยเซต Valkyrie ทั้ง 8 ตัวนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ